泰国的美味榴莲，理想的泰国男人。我在哪里？我在哪里？ที่นี่ที่ไหนอะ แล้ว ทำไมฉันไปอยู่ที่นี่ได้ แล้วเธอเป็นใครอะ
ข้าสิต้องถามเจ้า ว่าเจ้าเป็นผู้ใด มาจากไหน ดูแต่งตัวพิลึกพิลั่นนัก แล้วเจ้าเห็นข้าได้อย่างไร ที่นี่คือสวนทุเรียนที่เก่าแก่แห่งหนึ่งในจังหวัดระยอง ของสยาม หรือประเทศไทย ข้าเฝ้าดูแลผืนแผ่นดินแห่งนี้ มานานหลายร้อยปีแล้ว
อะไรนะ ที่นี่คือประเทศไทย แล้วนี่คือสวนทุเรียนในไทย แล้วทำไมฉันพูดภาษาไทยได้ 我这么会推理ฉันน่ะเป็นคนจีนอยู่ที่เซี่ยงไฮ้ จำได้ว่ากำลังนั่งกินทุเรียนจากสวนที่อร่อยที่สุดในเมืองไทยอยู่ แล้วก็ กำลังนั่งมองรูปชายหนุ่มไทยในสเปค เออแต่จู่ๆอะนะ โลกก็หมุนเคว้ง แล้วฉันก็มาโผล่ที่นี่ได้ยังไงก็ไม่รู้
ข้าเข้าใจแล้ว เจ้าคงมีจิตผูกพันกับข้าในห้วงมิติเวลาใดเวลาหนึ่ง จิตของเจ้า จึงนำพาเจ้ามาพบกับข้าที่นี่ อ้าวไม่เป็นไรดอก เอาเป็นว่าถ้าเจ้าชอบกินทุเรียนอร่อยๆไหนๆเจ้าก็อยู่ที่นี่แล้ว ข้าจะเป็นคนอาสา พาเจ้าชมสวนทุเรียน และขั้นตอนต่างๆในการดูแลสวนทุเรียนที่นี่เอง
ท่านพูดจริงๆนะ สวัสดีค่ะคุณลุงคุณป้า คุณลุงคุณป้ากำลังทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
นี่หนูเรียกใครเหรอไม่เห็นใครมานี่นะ
อืม แล้วหนูมาทำอะไรในสวนคนเดียวเนี่ย แต่งตัวก็ประหลาดประหลาด
ข้าลืมบอกเจ้าไป ข้าต้องร่ายคาถาก่อน คนทั่วไปถึงจะเห็นข้าได้
ไล่
เอ้าพ่อหนูมาได้ไงอ่ะลุงตกใจหมดเลยเนี่ย
เออ แล้วก็แต่งตัวประหลาดประหลาดเหมือนอีหนูนี่เลย
อ๋อ พอดีว่า มาที่มหาลัยของเราอะค่ะมีงานกีฬาสีกันเราสองคนก็เลยแต่งตัวมาเดินพาเหรด
อืมอ๋อก็เลยแวะมาเที่ยวแถวนี้ก่อนนะสินะ ก่อนจะไปงาน
ใช่ครับ เอ้ย ใช่ครับ
เออแล้วนี่คุณลุงคุณป้ากำลังทำอะไรกันอยู่เหรอคะ
อ๋อคุณลุงกำลังเตรียมต้นพันธุ์ที่ปลูกที่นี่แหละ
อ๋อ
แล้วคุณลุงก็ได้เลือกต้นพันธุ์ที่ดีดูอย่างเงี้ยดูเรื่องใบนะครับ
อื
แล้วก็ดูเรื่องต้นนะครับเห็นไหมต้นจะสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ
ม อ๋อ
ดูต้นแล้วก็ดูที่ราก ก่อนที่จะนำไปปลูกเนี่ยเราต้องเช็คทั้งระบบเลยนะครับว่ารากต้องดีต้องแข็งแรง
อา
แล้วจะไปปลูกแล้วต้นไม้จะได้คุณภาพที่ดี
อื
นะเห็นไหมฮะเนี่ย
ม อืม อย่างนี้นี่เองทุเรียนที่เนี่ยถึงอร่อยเป็นพิเศษ
ใช่เลยครับ
สวนทุเรียนแห่งนี้ ปลูกทุเรียน กว้างยาว 24 ศอกเท่ากัน เพื่อให้อากาศถ่ายเท โล่งโปร่ง ใช้ดินลูกรัง ผสมกรวดตาหนู ยกคันดินขึ้นสูง กันน้ำท่วม ส่วนต้น เมื่ออายุประมาณ 4-5 ปี สูง 3 เมตร ก็จะตัดแต่งกิ่งและยอด เพื่อให้ต้นเป็นพุ่ม ไม่สูงชะลูดจนเกินไป
โห ท่านดูสิ ฉันเพิ่งเคยเห็นการเก็บทุเรียนครั้งแรกในชีวิตเลยนะเนี่ย น่าตื่นเต้นจัง อย่างนี้ต้องเซลฟี่ มือถือมือถือ เอย ฉันลืมเอามือถือมา ท่านมีมือถือไหม โอ้
นี่เจ้าโชคดีมากเลยนะ ได้เจอเจ้าของสวนทุเรียนตัวจริง
จริงเหรออุ๊ยดีใจจัง สวัสดีค่ะคุณลุง คุณลุงเป็นเจ้าของสวนทุเรียนที่นี่เหรอคะ หนูอ่ะชอบกินทุเรียนจากสวนของคุณลุงมากเลย อยากรู้ว่าคุณลุงเนี่ยมีวิธีปลูกทุเรียนยังไงให้ทุเรียนอร่อยแล้วก็ส่งออกไปทั่วโลกได้คะ
ก่อนที่จะปลูกเราก็ต้องเตรียมดิน แล้วก็
อืม
น้ำให้มีความพร้อม
อืม
เราก็ต้องสร้างมาตรฐาน GIP แล้วก็ทุเรียนหมอนทอง มันก็ต้องมีความแก่ประมาณ 110 วันถึง 120 วัน แล้วแป้งต้องได้มาตรฐาน 32% ขึ้นไป ถึงจะทานอร่อยที่สุด
ว้าว เอ้ย
原谅我真的喝醉了，因为我真的想你了，一不小心就被寂寞吞噬了，爱着你的快乐。我知道这样不应该，也知道你会受伤害，只是不想再让自己对你太过依赖。我明白，你给的爱是真实的存在，只是我不懂得如何去爱。
ต่อจากนี้ ทุเรียนก็จะถูกนำส่งไปให้กับโรงงาน หรือโรงด้านนอกที่รับซื้อทุเรียน สำหรับขั้นตอนในการคัดและจัดใส่กล่อง เพื่อเตรียมส่งออกไปยังประเทศของเจ้าไงล่ะ
อุ้ย ข้าอยากตามไปดูด้วยจัง ท่านพาข้าไปได้ไหม
ได้สิ แต่เราจะไปด้วยกันได้ ข้ากับเจ้าต้องรวมพลังจิตกันก่อน ข้าถึงจะพาเจ้า ไปยังที่ที่เจ้าอยากตามไปดูได้ เอามือมาแตะกับข้าเยี่ยงนี้